ครับก็สวัสดีทักทายบรรดา มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเนาะวันนี้ก็ ครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง เนาะหลังจากเมื่อวานนี้ประกอบเสร็จแล้วครับเรียบร้อยเนาะ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์เท่าที่จำเป็น อันไหนใช้ได้ใช้ครับอันไหนไม่ได้ใช้ถอดทิ้ง เนาะเอาเอาเอาที่จำเป็นเท่าที่เหลือ เนาะก็วันนี้จะพอดีเลยครับก็มีของมาทำกันแล้วจะเลยทำเป็นคลิป เนาะให้ดูกันว่าบางครั้งคนถามผมมาว่า ไอ้วิธีคอนเอาเอา control ออกเนี่ยเอาออกยังไงเนาะ นี่ครับ ตัวนี้คือ control ตัวนี้คือหลอดด้าย ครับเราไปหาอุปกรณ์แป๊บ นี่ครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบ ตัวนี้คือ control ครับวิธีการจะเอาออกเอาออกยังไงเนาะข้างหน้านี่มันจะมีฝาล็อกครับ ครับใช้ใช้แบบเนี้ย ให้มันสวมเข้าไปในนี้ได้ครับด้านนี้มันจะใส่ไม่ได้แต่ด้านนู้นใส่ได้เนาะ ถ้าท่านมีอย่างนี้ก็เอาใส่ทางนี้เลยครับนะครับตีเลยครับเปรียงเปรียง เนาะออกมาเลยครับ เนาะ ถอดยังไงก็ใส่ก็ใส่อย่างนั้นเนาะ ถ้าเวลาใส่ก็ใส่ทางนู้นเนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวเก่านี่เนี่ย เนาะเสร็จไปหนึ่งแล้วเนาะแต่นี้มีปัญหาครับบางทีเนี่ย การที่เราตีเข้าเนี่ยอยู่ข้างนอกมันจะพอดีครับแต่พอเรา เวลาเราตีเข้าเนี่ยมันจะบีบมันจะเกิดอาการบีบมันจะตึงแล้วครับทีเนี้ยมันใส่ control เนี่ย มันจะฝืดเนาะคึกคักคึกคัก เราจะทำยังไง เนาะเราจะทำยังไง นี่ครับ เนาะ สังเกตดูครับว่าแกน control มันตึงช่วงไหนเนาะ มันตึงช่วงไหนเราก็เอากากเพชรและกากเพชรละเอียดครับทาเนาะทาแล้วก็ดันเข้าไป เนาะดันเข้าไปแล้วจะใช้คีมล็อกจับตรงนั้นหมุนไปหมุนมา เนาะหมุนหมุนขยับนะครับขยับซ้ายขยับขวาเลยแล้วลองดึงดูเนาะจนกว่ามันจะคล่อง เนาะพอเริ่มคล่องเราก็เลิกครับเสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันล้าง เนาะใช้กาวพ่นน้ำมันล้างครับพ่นออกไปเนาะไม่อย่างนั้นกากเพชรมันจะไปสร้างความชิบหายให้กับ ระบบต่างๆข้างในเนาะ มัน เนาะนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเป็นหนึ่งพิธีขั้นตอนเนาะการใส่ control ครับตอกด้านนี้ออกมาครับเนี่ย ตอกเลยครับเนี่ยใช้ตัวนี้ตอก บานที่สองนี่ครับตัวนี้ครับ หลอดด้าย นี่ผมเนาะภาษาช่างเขาเรียกตอนคือตอนไปแล้วครับเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเอาหลอดด้ายแบบนี้อุด ทั้งคู่ นี่ครับนี่คือตัวที่ถอดออก นะครับเขาเรียกอะไรผู้รู้ช่วยบอกผมทีครับนะผมเรียกไม่ถูกครับ เนาะผมผมไม่ได้แกล้งถามนะผมถามจริงๆผมทำได้แต่ผมไม่รู้ชื่อ ครับเนี่ย เนี่ยครับ เนาะมันอยู่ในนี้ครับ เนาะก็ตีออกเหมือนกันครับตีออกแบบเดียวกัน เนาะตีออกมาเติมเติมเลยเนาะแล้วก็ซื้อหลอดด้ายแบบนี้มาสองตัวครับ เนาะถ้าที่ไหนหาแบบเหล็กได้ก็หาแบบเหล็กครับ แบบที่เป็นเหล็ก เนาะเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันมีโอกาสขาดได้ครับแรงดันมันมาก เนาะอย่างผมเคยขาดครับขาดขาดกลางร่องนี่เลยครับ เนาะถ้าถ้ามีแบบเหล็กหาซื้อแบบเหล็ก ก็เสร็จไปหนึ่งขั้นตอนแล้วเนาะ นี่นี่เขาเรียกว่าตอน ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนี่ครับ นี่เขาก็เรียกอุดอีกเหมือนกันเนาะแล้วมันอยู่ตรงไหนตัวเนี้ยเนาะหลายๆคนก็ถามผมมาพอดีครับมีโอกาสวันนี้ทำคลิปก็เลย ทำให้ดู เนาะ ตัวนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้ครับ เนาะเนี่ยมันอยู่ข้างในเนี่ยครับเนี่ยอยู่ใต้ใต้แกนเนี่ยครับเนาะมันอาจจะมืดมองไม่เห็น อยู่ในเนี้ย ทำยังไง เอาวิธีการการวิธีการทำยังไง ครับอุปกรณ์ข้างในท่านปล่อยไว้เหมือนเดิมครับใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ท่านก็เอาตัวเนี้ยตัดเลยครับเนี่ย ตัดแค่คอเนี่ยแล้วก็เชื่อมปิดเลยครับ เนาะเชื่อมปิดแล้วใส่ไว้ยังเก่า เนาะเชื่อมปิดแล้วใส่ไว้ยังเก่า ครับก็เป็นอันเสร็จพิธี ครับรับรองครับ ขึ้นแบบ เนาะอยากจะให้ผมเล่าดีกว่าพูดไปมันนิสัยด้วยคอยจะแขวะเมื่อนี้ผมอะ เนาะสรุปแล้วก็ เต็มแจ่มก่อนเนาะ ครับ นะครับสำหรับใครที่มีฝาห้าพันเนาะ ถ้าไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขายุให้เปลี่ยนใหม่อย่างนั้นอย่างนี้ บอกครับลองลองเข็นมาหาวีระครับเนาะนี่ก็ฝาห้าพันครับเนี่ย ซี เจ็ด เอ็น เอ็น เนาะแต่ก็ใส่ control สองชั้น ครับใครบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับผมเห็นแล้วครับเนาะไปเช็คกันมานี่ราคาเห็นแล้วผมจะช็อก เนาะไปไปทำกันมาเนี่ย เนาะผมจะช็อกนี่จริงๆเขาก็ใส่ใส่ซีลมาแล้วครับแต่เมื่อวาน ครับจริงๆเขาแปลงใส่ซีลตัวนี้มาแล้วเนาะเขาเอาคนเอามาเขาบอกเขาเปลี่ยนมาแล้วตอนนี้ผม ผมดูแล้วครับเนี่ยขนาดใส่แล้วเนี่ยขนาดใส่อย่างนี้แล้ว เอาใส่ลงไปในลูกสูบเนี่ยครับขยับยักยักมันยัดเข้าไปได้เลยคือมันหลวมตอนนี้ผมก็เลยเอาเมื่อวานนี้ไปซื้ออะไรก็เลยไปหาช่าง เนาะเลยไปหาช่างก็เลยไปแกะตัวนี้ดูตอนแรกกะกะจะไม่ไม่เปลี่ยนครับกะกึ่งปาดแล้วก็ ให้ให้น้ำมันมันวิ่งเข้ามาดันตัวนี้ได้ครับดันในร่องนี้ได้ สรุปแล้วเลยถอดออกมาดูสรุปแล้วพอถอดออกมาดูครับลูกสูบครับ เขากึ่งไว้ข้างในนะรอยที่เขากึ่งนะ ครับเป็นเส้นขนมจีนเลยครับ เนาะไม่ไม่ใช่เป็นเส้นขนแมวเป็นเส้นขนมจีนผมก็เลยให้ช่างปาดให้เรียบค่อยๆกินไปทีนิดสรุปแล้วพอปาดเรียบแล้วใส่ลูกสูบใส่แหวะใส่ใส่ซีลตัวนี้เข้าไป หลวมครับ ใช้ไม่ได้ สรุปแล้วจะแก้ไขยังไงผมก็เลยต้องไปหาซื้อซีลใหม่ เนาะ รูในจะเล็กกว่านี้ เนาะ แต่วงนอกเท่ากัน ก็ต้องปาดเข้าไปอีก เนาะแล้วอ้วนกว่าเนาะความหนาอย่างเงี้ยมันจะหนากว่าครับก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ไปเลยเนาะ ครับก็เป็นอันว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากทำคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวจะใส่รถเจ้าของเนาะจะลองเพราะว่าเขามาไกล ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมันเอาไปแล้วมันมันจะเสียความรู้สึกกัน เนาะเขาอุตส่าห์ตั้งใจเอามา ครับก็ดูกันแล้วก็ เนาะก็ฝากไว้ครับ อีกครั้งเนาะ ครับวีระสารพัดช่างวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับฝา ห้าพัน ครับถ้าใครบอกมีปัญหายกอืดยกอื้อนะครับผมจะอธิบายให้ท่านฟังอย่างหนึ่งครับ ถึงท่านเปลี่ยนฝาใส่ฝาหกหกสี่ศูนย์ หกหกหนึ่งศูนย์ได้ แต่ถ้าปั๊มขาวท่านยังเป็นปั๊ม ห้าพัน อยู่ครับท่านเสียตังค์เปล่า เนาะมันไม่ได้ดิบได้ดีอะไรขึ้นมาเลย เนาะแต่ถ้าท่านสมมุติว่าคนที่ฝาพังเนี่ยข้างในเนี่ยเละเทะหมดแล้วเนี่ยให้ท่านไปหาซื้อฝา ห้าพัน เนี่ยครับหรือ หกพัน หก เนี่ยครับ เนาะแล้วท่านเอาเงินที่เหลือนะไปซื้อปั๊มขาว หกพันหกร้อย มาใส่ อันนั้นเห็นผลเป็นรูปธรรมมากกว่ากันเยอะครับ เนาะมากกว่ากันเยอะ เนี่ยครับเจ้าของที่เขาเอาฝามาให้ผมซ่อมเนี่ยเขาไปลองยกของผมดูเขายังไม่เชื่อเลยเนาะเขาเขาเขาบอกถ้าเขาไม่ได้มาเห็นตรงนี้เขายังไม่เชื่อเลยว่า บอกเขาบอกผ่านแบบนี้ผ่านสีเหลืองผมอะจริงๆมันต้องรถพวกหกสูบเนาะรถหกสูบรถใหญ่ๆรถแรงๆสี่ศูนย์อะไรประมาณนั้นเนาะเขาก็มาดูรถผมรอบคันแล้วแหละ เนาะเนี่ย ครับก็เลย ฝากไว้ให้ดูกันครับว่าจะเอาสั้นๆก็เล่นสักแปดนาที เนาะถ้าใครมีปัญหาครับถ้าใครยังรักฝา ห้าพัน อยู่เนาะเขียนมาหา วีระ เนาะเดี๋ยววีระจะจัดให้ดูที่มันจะสู้เขาได้ไหม เนาะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเป็นความรู้ผมก็จะ ทำต่อไปเรื่อยๆครับเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ